สำหรับคนที่มีปัญหานะ ลงสีผิด layer ไม่ใช่ดิ ตัดเส้นผิด layer นะครับ ตอนเนี้ยประเด็นอยู่ที่ว่า เนี่ย layer เดียวกันใช่ไหม แล้วก็แบบมีอุ้ยแย่ละล่างมาแล้วก็ตัดเส้นแล้วมันผิด layer นะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะ แบบถ้ามันผิดไปแล้วนะนะแล้วเรามัน save เผลอ save ไปแล้วนะหรือเผลออาจจะ merge อาจจะทำถูก layer แล้วเราไม่ได้ merge รวมกันอ่ะนะเอ้ยไม่ใช่ ถ้าเราเราทำแยก layer ไว้จะเผลอไปเผลอไป merge รวมกัน วิธีแก้ง่ายคือเราก็ใช้ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ Auto Select นะครับ กดตัว Auto Select อันนี้เฉพาะ Clipstudio เท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ กดตรงนี้นะครับ จิ้มไปทีหนึ่งนี่ สังเกตว่ากดแล้วมันก็จะได้แค่เส้นเดียวใช่ไหมนะครับ ทีนี้ให้เราติ๊กตรงนี้ออกนะครับ apply to เนี่ย connect pixel only นะครับ กดออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็กดหนึ่งที่ปั๊บนะนะครับ เราสามารถที่จะลบนะดู layer นี้ได้นะครับ โดยกดตรงนี้นะครับ delete เลยเนี่ยกด delete ไปเลยปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็กดออกนะครับปุ๊บได้แล้วเห็นไหมครับ หมดจดนะครับ อันนี้กรณีที่แบบผิด layer นะครับอ่าแต่สำหรับใครที่ไม่อยากผิด layer ตั้งแต่แรกนะ ไม่อยากมีปัญหาแต่แรกก็อาจจะดูคลิปนี้นะครับ ดูคลิปนี้ของครูออมนะครับ นี่ก็คือคลิปตัวเนี่ยรู้ไว้จะได้ไม่ผิด layer ตรงนี้นะนะครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเค